ไปเลยครับไหลไปครับ ดีครับดีไหลไป หนึ่งเมตรเข้าประแจ ทางหนึ่ง
สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีรถไฟลพบุรีนะครับ
ด้านหลังนะคะเป็นขบวน สองร้อยสอง ค่ะ ซึ่งติดน้ำท่วมเข้ากรุงเทพไม่ได้ เลยมาตั้งขบวนอยู่ที่ลพบุรีค่ะ
ขบวน สองศูนย์สอง พิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพเนี่ยนะคะ ถอยหลังกลับมาจอดที่สถานีลพบุรี เพื่อรอขนถ่ายผู้โดยสาร แลกผู้โดยสารกับขบวน สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก และเมื่อผู้โดยสารจากขบวน สองศูนย์หนึ่ง ที่ขนถ่ายจากสถานีท่าเรือมาถึงแล้ว ก็จะตีกลับเป็นขบวน สองศูนย์หนึ่ง ลพบุรีปลายทางสถานีพิษณุโลกต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปสถานีหนองโดนกันต่อเลยนะคะ
ที่นี่สถานีหนองโดนนะคะ ซึ่ง น้ำเนี่ยได้ท่วมทางระหว่างสถานีหนองโดนและบ้านหมอเกินสันรางกว่า ยี่สิบห้า เซนแล้วค่ะ การรถไฟจึงประกาศปิดทางและหยุดการเดินรถค่ะ
รถบำรุงทางกำลังจะออกไปจุดน้ำท่วมพอดีเลยนะคะ เราก็มาถึงถนนตัดผ่านทางรถไฟ ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ห่างจากสถานีหนองโดนประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเห็นน้ำเนี่ยท่วมทางรถไฟอย่างชัดเจนเลยค่ะ น้ำก็ท่วมบ้านตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ รถต๊อกต๊อกกำลังจะลุยน้ำเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาของการรถไฟคงต้องทำงานหนักเพื่อไปตรวจสอบทางรถไฟ และต้องคอยเช็คระดับน้ำตลอดเวลา ว่าระดับน้ำเนี่ยขึ้นหรือลงมากน้อยเพียงใด ทางรถไฟอาจจะชำรุดเสียหายมากแค่ไหน ในช่วงน้ำท่วมเนี่ยต้องฝากเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาช่วยดูแลทางรถไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวรับชมคลิปกันไปก่อนนะคะ
รู้แล้วกำลังไปมึงบอกมัน พูดหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
ระดับน้ำตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามเซนแล้วค่ะ
โอ้โห มีเศษขยะ เศษขวด ติดอยู่บนสันรางเต็มไปหมดเลยค่ะ เศษขยะพวกนี้เนี่ยก็น่าจะไหลมาตามน้ำเลยนะคะ
พี่ปามันออกออกไม่ได้เนี่ย
น่าสงสารน้องหมามากเลยนะคะ น้ำท่วมทางเข้าบ้าน จนเข้าบ้านไม่ได้ เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละค่ะ ยังไงก็ขอให้น้ำเนี่ยลดเร็วๆ เพื่อที่จะได้กลับบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานีรถไฟลพบุรี เพื่อที่จะไปล้อดักถ่ายขบวน แปด เชียงใหม่กรุงเทพขนถ่ายผู้โดยสารกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ในคลิปต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ